ครับสวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับพบกับสินพารวยเหมือนเดิมครับ ครับมื้อนี้กับวันเสาร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ กลับมาตามสัญญาครับมื้อนี้ก็จะมาลงอาเลข สรุปครับสรุปมาสรุปเลขบนล่างครับโค้งสุดท้าย เป็นโค้งสุดท้าย นี่ครับเลขที่ผมคำนวณ อันนี้เป็นคลิปแรกครับ เด่นบนล่างครับผมคำนวณคำนวณแล้วครับ จับคู่เงินคู่ทองให้ก็มีสองหก เก้าหก สามหกครับ แล้วก็มีสองศูนย์ เก้าศูนย์ สามศูนย์ ผมก็เน้นให้สองหกกับสามศูนย์ครับ นี่ครับ เด่นบนล่างเนี่ยครับนี่ ต่อมาครับ ก็เป็นเลขวิ่ง ตัวเดียว บนล่างเนาะครับเนาะ ก็วิ่งสองครับผมก็ จับให้เนาะครับเนาะก็มีสองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้าผมฟันธงให้เน้นตัวเดียวคือหกสองและก็สองหกครับ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับ แล้วก็คลิปต่อมาครับ ผมก็คำนวณเลขวิ่ง บนล่างตัวเดียวคือกันครับ <coughs> ขออภัย วิ่งเก้าตัวเดียวครับ จับคู่กับมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับ ในคลิปนี้ผมคำผมกับฟันตุ้งไห้คำนวณแล้วกับฟันตุ้งไห้เก้าสี่ กับสี่เก้าครับ นี่ครับก็ให้พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอครับ ส่วนเลขบนครับ เลขบนผมก็ คำนวณให้ในงวดก่อนเนาะครับเนาะ ก็มี สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สามเก้านะครับถ้าสามมาเนาะครับเนาะ ขันสามมามาก็จับกับเลขตรงข้ามครับก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งเอ้ยศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้าเนาะครับสี่ห้า สี่เก้า แต่ก็อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์สี่นะครับเนาะถ้าถ้า ถ้าสามหาเก้าบ่มากครับ เลข เลขสี่ตัวนี้สามารถนำกันครับก็จะมีศูนย์สี่ครับแต่ผมไม่ได้เขียนลงเนาะครับเนาะ ก็จะมีศูนย์สี่นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ มานำกันได้ครับศูนย์สี่ แต่ <coughs> ผมไม่ได้เขียนลงแต่ผมก็ไปสรุปให้คือเก่าครับอันนี้คือเลขบนนะครับนี่ ส่วนเลขล่างเนาะครับ เลขล่างผมกับคำนวณให้แล้ว จับคู่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นโครงสร้างซื่อๆเด้อครับบ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปเบิ่งหรอกครับนี่เป็นโครงสร้างของผมซื่อๆที่ผมจับคู่ให้เรียบร้อยเลขมันเด่นล่างก็คือคือก็คือสองกับสามครับนี่ครับมีสองกับสาม ผมจับคู่ให้ก็มีสองหก สามหก สองศูนย์ สามศูนย์ สองห้าครับอันนี้คือเลขล่างหาคู่ครับเนี่ยจับจับให้แต่ผมยังไม่ได้สรุปครับ นี่ครับ มีสองหก สามหก สองศูนย์ สามศูนย์ สองห้าอันนี้คือเลขล่างนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างการคำนวณซื่อๆนะครับมันเป็นบามันหลายตัวเด้อ อันนี้เป็นโครงสร้างซื่อๆครับ อันนี้คือคำนวณแล้วครับเนี่ย ครับ วันนี้ผมก็สิมาสรุปให้เนาะครับเนาะ สรุปเลขล่างก่อนเนาะครับ อ่าเลขล่าง สรุป เลข ล่างครับ อ๋อ สอง ทับห้าทับ หกหกนะครับ นี่ครับ สองหกสามหกสองศูนย์สามศูนย์นะครับ สองหก สามหก สองศูนย์ สามศูนย์ ห้าสองเนาะครับ ครับ นี่คือเลขล่างด้วยครับ ผมสิสรุปให้ครับ ชุดเดียวครับ ก็คือ สามหกด้วยครับสามหก นี่ครับ สามหกชุดเดียวตรงๆ สามหกตัวเดียวได้ครับ นี่ครับ ส่วนตัวร่องนะครับ ตัวร่องก็คือตัวนี้นะครับนี่ นี่ สองหกนะครับตัวร่อง ตัวเด่น ผมสรุปให้ก็คือ สามหก สามหกคู่เดียวนะครับข้างล่างบ่ต้องกลับครับ สามหกชุดเดียวไม่ต้องกลับครับข้างล่างนะครับ อันนี้คือสรุปแล้วเด้อครับนี่ นี่ครับ ข้างล่างสามหกชุดเดียว ครับ แคปหน้าจอนะครับสามหกชุดเดียวนะครับคู่เดียวครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ แต่ว่าสามหกหมดแล้วนะครับสามหกไม่มีแล้ว สามหกชุดเดียวครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เลขบนครับ ผมก็จะสรุปเลขบนให้ นี่ครับ สรุปเลขบนนะครับ บน นี่ครับ อันนี้เป็นเลขคำนวณนะครับมันก็มีหลายคู่อยู่แต่ว่า ฟันให้คู่เดียวครับที่ที่เขียนให้คือเขียนให้เบิ่งซื่อๆครับ สามศูนย์ ห้าศูนย์ ครับ เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ครับนี่สรุปนะครับ บน ครับ สามตัวชุดเดียวนะครับ เจ็ดศูนย์สามนะครับ สองตัวนะครับ ตัว ศูนย์สามนะครับ นี่บนนะครับ อ่าบนสรุปแล้วเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องอ่าแคปหน้าจอเด้อครับ นี่ข้างบน ผมฟันต้มเจ็ดศูนย์สามตัวเดียวครับ ที่สรุปข้างบนกับมีสี่คู่ครับสามศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ครับ เจ็ดศูนย์สามฟันศูนย์สามมากกับมากครับบ่มากกับตัวไพ่ตัวมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ครับคำคำนวณในแบบนี้ครับพอเรียกมันเด่นสามครับ ส่วนข้างล่างก็ นี่ครับ พันธงให้สุดเดียวคือสามหกครับ นี่ครับ ข้างล่างแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอแล้วนะครับแล้วก็ข้างบน แคปหน้าจอนะครับ ครับสำหรับโค้งสุดท้ายมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนโชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับ ครับบ่มีหยังหลายครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ อ่า เพื่อให้มีกำลังใจในการคิดคำนวณเด้อครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบแค่เพียงเท่านี้เด้อครับสวัสดีครับ